เกินเล็กมันใช่มันอยู่ในสิบล้อหมดบ่ อันนี้ชาร์จแบตไว้ไหมนี่ ไม้กันสั่นนะ
ชาร์จ
บอกชาร์จเข้าอยู่นะ
เอ้ยชาร์จไม่เข้า แบตหนึ่งร้อยเต็มสีเขียว
สวัสดีน้องพักแพลวจ้า มาเป็นอันดับแรก <laughs> สวัสดีน้องพักแพลวนะครับ ช่อง Fuji Channel ครับผม วันนี้จะมาประเดิม เสาใหม่นะครับผม อ่า ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณแม่เล็กนะครับผม เรามาดูเสากันหน่อยครับ นี่ เป็นเสาให้น้องช้างถูครับ ใหม่ๆเลยครับทำเสร็จใหม่ๆวันนี้ จะให้น้องช้างมา มาถูครับผม อ๋อได้จ้าแชร์ไปเลยจ้า แชร์ไปเลย อ่ามาแล้ว เดี๋ยวไปเปิดน้ำให้ก่อน ไม่เป็นไรได้ผูกก่อนก็ได้เอา ผูกช้างก่อน ไม่ใช่จะถูเลยบ่คันดิ ไม่ต้องซัดเออปกติเสมอคลิกดอกพอ ให้กล้อยคอยซัด อ่าขึ้นไปแล้วครับผม ไปเปิดน้ำก่อน โทรศัพท์นุกูน่ะไอ้จุแช่ยัง
บน ห้อง
กูปองที่เลยบ่
ฮะ
กูปองห้องงานเลยนะ
ต้อง
มังไอ้โทรศัพท์จวนเนื้อมัง เนี่ยกูบันดูงานนี่ ไอ้จุแช่ยัง
ลำโพงนี่ข้างนอก
เอ๊ะ มอเฮ้ยเราเอาทม สวัสดีลูกเอาทม อ่าถูให้ดำไปเลยวันนี้ รีบถูแท้ฮ่าระวังพังก่อนนะทำไม อดใจไม่ไหวครับ อยากถูแรง อ่า ดูความมาตรฐานของเสาหน่อยครับ แห้งวันแรกถูเลยนะครับอดใจไม่ไหวครับ ไม่ไหวแล้วพี่ใหญ่เอ้ยช้างเล่นโคลนด้วย
หางานไหมครับผม ล้างออกยาก
ดูความคงทนหน่อยสิว่ามัน มันทนแค่ไหน นั่นแหละครับลองดูครับว่ามันแห้งดีไหม แต่ผมว่าแห้งดีนะครับผม
พอแดดออกทั้งวันเลย
ฟันกัดไม่เข้านะครับ <laughs> อ่าถูป้าเท่านี้ดีดูเนื้อจริงเนี่ย อันดีบดุน อันไม่น่าเจงว่าดีชื่อ จอบมอเลยฮะเนี่ยวะเบิดน้ำกัดเท้ากันมอ
น้ำก็แรง
อืม ใบดีกลัวขนาดเออเนี่ย เกรงใจสุเซนอ เนาะ อยากเอาร้านไปชนกับร้านทำไมนี่เอามาชนกับเสาใหม่ในร้านตาใหญ่นี่มัน มันดังดีไหม สวัสดียี่สิบเก้าท่านนะครับกดไลค์กดแชร์เนาะช่อง Fuji Channel ครับวันนี้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณแม่เล็กนะครับ คุณแม่เล็กสายันนะครับท่านก็ เป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับ ในการทำเสา ให้ช้างถูนะครับผม ได้บุญมากๆครับคุณแม่เนาะอ่า ขอให้ช้างได้ถู ถูทั้งกายสบายทั้งกายสบายทั้งใจครับขอให้คุณแม่สุขกายสบายใจครับผม ขับรถเบิ่งทางเนี่ยเด้อตกทางดิ
โอ้ย
อ่ะแม่มาแม่แม่ย้ายสดรอที่แชร์ก่อนดิ
ถ้าคงทนจะได้จ่ายช่างใช่ไหมถ้าไม่คงทนก็ไม่ต้องจ่ายช่าง
เออจ่ายแล้วจ่ายไปพอแรงแล้วอ้าวมา มาทางนี้มาทางนี้ สวัสดีสามสิบเอ็ดท่านครับ
เป็นแนวหน้า
เฮ้บางยิงนี่เราเนี่ยล่ะ
เราเสียคือ
นั่งเสียพื้ออยู่ มัดสดโบ
เสียคือ ค่ะสวัสดีค่ะ
ดูดิ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ถูแรงๆหน่อยเจ้างาม
ถ้าพ่อใหญ่มาวิ่งใส่
พ่อใหญ่ไม่ถูแล้ว
ถ้าพ่อใหญ่มาวิ่งใส่เสาทูเลย
พ่อใหญ่ไม่ถูแล้วถูหลายวันแล้ว สวัสดีค่ะป้าทับทิมนะคะ สวัสดีค่ะคุณมาริวันค่ะ
มันมันแชร์มันทำไมขึ้นแชร์ไม่ได้
สวัสดีจ้าน้องพักแพรวจ้า
ไม่มันไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ
คนดูเข้ามาเร็วไหม
ไม่เร็วเท่าไหร่
แล้วไปกดตรงไอ้ในวิดีโอนั้นไม่ใช่สะดุดเพราะ
โอ้ในแชร์ตรงนี้ มันเปลี่ยนระบบใหม่หมดเลยจีมันอัปเดตอ่ะ ต้องผู้ชำนาญการถึงจะรู้ <laughs> ใช่ไหม
ก็มองไม่เห็นตรงไรแนวนอนครับ
เออหนู ก็มันเอาวอลหน่อยที่เนาะแต่หนูก็อยากลงไล่ไม่ชิดเลยไปไปไม่ได้หรือ ไม่ได้เลย
เจ้างามถูเด็ดๆหน่อยพลายงาม
ถูไงถูเด็ด
ถูแรงๆไง
ๆฮะ
ถูแรงๆหน่อย
เพิ่งเคยได้ยินถูเด็ดๆอ่ะมานี่
อ่ะเพื่อเอา เอานี่ไปคืนไหม
เอาไปไว้เอาไว้ สวัสดีครับสี่สิบหกท่านนะครับป้าทับทิม แม่มะลิวันนะครับผมน้องพักแพรวนะครับ
ทำไมถูเบาจังเลย
เฮ้ช้างเขา
เขาอ่อนโยนเนาะ
มี
เขาอบอุ่นเนาะ
<laughs>
เนี่ยมันอ่อนโยนมา
ต้องไล่สุดดุนๆเนี่ยจังมวยชั่วโมงกูจังมุดเฮียมุดเด้อ ไล่จีเลย ดีเพลาะดีมาแบบไร
ถอยถอย
ใช่ปะ ใช่ปะที่ทำอะไร
ไปเลย
จะออกงานนะครับพรุ่งนี้นะครับผม
เรื่องตัวเนี้ย
เกษตรวิสัยครับ
เพื่อ
เพิ่มพลังขัดไงลูก
เอาเอา
ไม่ต้องมัดเลยครับ
ฮะ
ไม่ต้องหาอะไรมัดเลยครับ สู้
ก็รอข้างงานที่กับไงเนี่ยคอย
เออแหละ ลุงเล่นแบบเต้นหวยแล้ว
ไงกล้อย ไงกล้อยคอยคอยซัดคอยบวยบวยซัด
เออ เอา
อ้าวถูถูสุดรอเร็วถูความ มาตรฐานของเสาหน่อยไหมดีไหม อ่าสวัสดีคุณนุชนะครับ คุณประเทือง อ๋อไม่ค่อยได้เม้นนะมาเม้นหน่อยครับผม อ่า <laughs> โอ้ยยังกัดหางคอยหันมา มีอะไรมากัดหางข่อยเนาะมังหันเนาะ วันนี้พ่อไม้เดินไปตลาดสตึกครับคนมองโอ้โหแทบจะเดินชนโต๊ะครับผม มองทรงผม เท่มากเลย
ตามลงลง
เอาจริงๆ
ตามลง นั่ง ตามลงหน่อย ตามลง ลงลง
ไล่พ่อใหญ่ไม่เดินละไง
ลง
พ่อใหญ่ในไล่ช่องใหญ่
ตามลงมาตามลง
อ่า
ลงนี่ตามลง
เออ ดำเลี่ยมเลยเสาใหม่ คุณสันติครับสวัสดีครับ
เออ
ขี่อยู่แล้วจะออกงานเนาะขี่ยังไง มาแต่พ้นไม่ตั้มทุรุษเลย <laughs> สวัสดีห้าสิบแปดท่านนะครับโอ้มามามากดไลค์กดแชร์หน่อยเร็ว
ถอยมา ไอ้ยังเจ้าแรกนะสิ
มาดู คนรอเขาอาบน้ำถูเสาโอ้โหหล่อมากเลยวันนี้
เอ้า
เดี๋ยวมีงบประมาณเดี๋ยวจะเอาหินมาเท รอบๆครับตอนนี้ยังไม่มีงบประมาณครับผม หมดหมดแล้ว ช่วงนี้เงินไปเที่ยวครับไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนายังไม่มา เออโปรไอล่ะ โปรพืชได้เนี่ยเท่านี้กินได้โปรเนี่ย
ไม่ไม่
เดี๋ยวก็เดี๋ยว เดี๋ยวงานก็ค่อยๆยาว ไปเรื่อยๆ อ่าถูถูถู ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณแม่เล็กนะครับผม นี่นะครับ เป็นความสุขของคุณแม่นะครับท่าน ท่านให้ช้างได้ถู สบายสบายครับผม สบายเนื้อสบายตัว มีความสุขทั้งคนให้นะครับทั้งคนรับนะครับผม โอ้ได้ตังค์บอกสาธุพวกนี้ก็ได้เนาะ อ่าสาธุสาธุ แดดอีหลี แมนแดดแห้งแห้ง ดูถูไปครับผิวนี่โอ้โหเลี่ยมเลย เลี่ยมมังมังเลย ชมไลฟ์สดเลยชมคลิปต่อนะครับมีคลิปวิดีโอ
ขึ้นเต็มหัว
เออก็เรียกมันเรียก หันมาขีดใส่หรอก
เอาไหม
มาแล้วอาจารย์ปาล์มโอ้ไม่ใช่
น้ำ น้ำเลย
นึกว่าอาจารย์ปาล์มไม่ใช่ตัวนี้
เดินมามามา
ครับผม
มา มามา มา ลงครับลง เอาลง เอาลง
เจ็บหัวเจ็บหัวลง
เดี๋ยวผมลงเนี่ยผมลง
หัวอีว่าแกก็
ลง
ซอเต้นโผล่เลยเลย
ต้องแค่เลยป่ะ
เอ๊ะอย่าเป็นว่า
อยากขึ้น งาไปทวงบนหัวตั้งนานแล้ว
ตัวดงแกเต้น
เอานิ่ง
ตัวถึงในยวงเพราะฉันถึงไอ้ตะกูไอ้ก็ยิงดีกว่าแต่กล้วยแห้งตัว
ลง
เจ็บหัว เอออี เจ็บหัวลง เจ็บหัวลงเออน่ะ หัว เออพออัดเลย
เอานิ่ง
จิตปุงไอ้
ลอยมา
ตัวไอ้ตัว
โอ้ย
ตัวเสียง
เอานิ่ง
อ่าขัดงานเลยลูก
เอา
อ่าแม่แววสวัสดีครับ เล่นโคลนนะครับเมื่อวานฝนตก หนุ่มหล่อของเราเล่นโคลนเลย โอ้สะอาดดีนะจีเนาะ สะอาดดีมากเลยอ่ะแต่พ่อขัดงาไปแล้วอยู่ เมื่อเมื่อวานก่อนน่ะ
เอาเอา
งาเริ่มยาวครับเริ่มดูดีแล้ว แม่แม่ลูกชายของแม่แม่เริ่มหล่อ ครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดท่านนะครับชมไลฟ์สดว้าวสุดยอดไปเลย กดไลค์กดแชร์เนาะ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆสุดสวยสุดน่ารักทุกท่านนะครับผม
เอา
ไปเชียร์หนุ่มงาบ้านหน่อยนะครับพรุ่งนี้กับเจ้าบารมี ครับผม
นี่
ว่าไปเนาะงา ปล่อยเดือจวบเรือครั้งกระเตะมันก็ยืนกระเตะดิ ปลอดดิเธอ ตอนนอนเลยดิเนาะ เอาเอา เอาเอาเอาถูไปถูไป
นั่นคือการถูงานนะครับ ผมกายถูครับผม
ครับ อ่าถูถู เออ คนจึงเพราะไอ้เจียงไงวะเฮ้ยมุ้ย อายุมันได้มันเดี๋ยวมันออกเองมันงาช้างอ่ะ
เอานิ่ง
ช่วงนี้ มันยังคันช้างมันยังคันมันคันงามันออก งาออกมันเริ่มคัน พออายุมันได้มันอายุยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเดี๋ยวมันก็อยู่ตัว
เอา
ช้างหนุ่ม นับความโตไปเลยงาแต่ละปีอ่ะ เดี๋ยวผิดหูผิดตาเนี่ยถ้าตกมันรอบสองรอบโอ้ แปลกเลยแหละ
เป็นหนุ่มเลย
เป็นหนุ่มเลย เอา นี่ถ้าไม่แทงดินมันยาวกว่านี้อยู่ งาช้างนี่ แทงดิน ชอบแทงดินนี่
มันแตกเลยนะ
สุดรอนี่
โอ้ยงาม
ถอยกินหน้าเยอะ ถอยไปถอย อันไหน
ว่ามันดิมาเป็นดิน้อง แมวว่ากู
อันเตอร์เนี่ยเนาะ เอาน้ำรอพรุ่งนี้ออกงานแล้วเออ หนึ่งร้อยสิบหกท่านนะครับ
ถ้าโดนถูดัก
เออทูดากทูดากช้างทูดาก ใจเย็นๆช้าๆได้พลาเล่มงาม
เริ่มเปลี่ยนท่าแล้ว
เดี๋ยวงาออกเองมันถึงเวลามันออกเองมันแหละ ยาว อามูลอดุนเนี่ยเพราะพืช
ไอ้พวกนั้นใหญ่เลยครับ
เออพวกออกช้าๆเนี่ยงาใหญ่คอยดูอายุมันได้
โอ้ย
สวัสดีหนึ่งร้อยยี่สิบสามท่านนะครับโอ้เข้ามาดูกันเยอะเลย
เอานี่
ให้กำลังใจ
เอา
ช้างหล่อ ช้างหล่อควานไม่หล่อครับ เนาะ
ผ่านที่ครับ ไม่รอครับที่สมาร์ทโฟนครับผม
เทสมาร์ทโฟนอีก
ห้าทีครับ
เป็นไงเนาะเทสมาร์ทโฟนนี่ อ้าว อ่ะ ไปก็จะเดิน นี่พ่อใหญ่นี่แล้วเนาะ พ่อใหญ่ละ นี่แม่พ่อใหญ่นี่แล้วเนาะ ปล้มตันมากระเบิดมา สวัสดีครับ อ๋อ น้องพักแพรวคุณสมศักดิ์ คุณนุชนะครับแม่แววคุณแม่มะลิวันนะครับผม เดี๋ยวจบจากไลฟ์สดชมคลิปวิดีโอนะครับอ่า นี่เขาจะเดินแล้วนะครับคนรอ เขาจะเดิน อ่าขาหลังเขาเหยียบ ขาหน้าเขาอยู่พื้น ก็เหมือนคนแหละครับ อายุสิบเจ็ดสิบแปดมันก็ยังไม่ความหล่อมันดูยังไม่ออก นู่นมันต้องยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม อ่ามันโตเต็มที่ เหมือนคนแหละเนาะ คนถ้า อ่า สาวๆก็ สิบสี่สิบห้าก็มีสิวมีอะไรบ้างยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไปทำงานจะอยู่กรุงเทพกลับมาแต่ละปีโอ้ยดูไม่ได้เลย โอ้ ลูกสาวผู้ใดอ่ะ คือบ่เคยเห็นหน้าว่าสั่นตัว ลูกสาวผู้ใดเนาะคือบ่เคยเห็นหน้าเนาะ พอไปถามชัดๆแล้วโอ้ย ว่าแม่นผู้ใด เป็นสาวแล้วตัวนี่คอยจะวางสั่นตัว โอ้พอไม่นี่ยังไม่หมดความหล่อไม่เคยหมดสักที สวัสดีครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดท่านนะครับเออ วิ่งชนเสาด้วยไหมเนี่ยมันทนไหม <laughs> เออเอาช้างมาดันก็ไม่หักหรอก เนาะที่ พรุ่งนี้ออกเดินทางนะครับ แปดโมงครึ่ง ไปถึงหน้างานก็ประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะครับประมาณนี้กะเวลาครับ พรุ่งนี้ออกสองเชือกนะครับแถมหนึ่งตัวเจ้าภาพดีใจมากเลย นะครับผม อ่าพรุ่งนี้มี มีไอ้ นักร้องดังนะครับภาคอีสาน อ่า ไมค์พัชรีครับผม มื้ออื่นข่อยจะไปถ่ายรูปน้ำไมค์พัชรีก่อนจะหน่อยครับผม ป้าผัวมาเลยป้าผัวมาเลยอายใจบ่ใจบ่นี่ ไมค์พัชรี ต้องต้องปะทะไมกี้สิน ปะทะไมกี้สินสาว เขาว่า ปีนี้จัดเล็กๆก่อนค่ะพ่อปีหน้าเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอามาอีกเขาว่างั้น เดินใกล้ๆหน่อยก็ได้วันนี้ เนาะ ฮะ อะไร ถือไปเลยนะ ดีเหมือนกันเราจะตัดคลิปเอ้า เออรูปรอ หาเงินมันมาเด้อ งาออกยาวๆหน่อยอย่าเพิ่งเล่นงามากนักลูก ให้มีงามีอะไรแหงานกับเขาหน่อย
สวัสดีครับเดี๋ยวผมก็จะไล่อีกสักนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ จะได้พาพลายงามเดิน ออกกำลังกายนะครับ ให้กินหญ้าก่อนนะครับสักนิด เอามาโอ้ยพอแล้ว อืม อืม อ่ะไปหาน้องๆหน่อยสิ
มันนะเสือ
สวัสดีนะครับผม ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ พรุ่งนี้ก็ออกงานนะครับผม ฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ฟูจิแล้วก็พายงามด้วยนะครับ บักอ้วนครับ บรรยากาศช่วงเย็นสวยมาก ติดตามตั้งนานแล้วค่ะ แต่ไม่ได้คอมเมนต์เลยค่ะครับผมคอมเมนต์ได้ครับผมทักทายได้ครับ เอ็น ต้นอ้อนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะได้พาพายงามออกเดินแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบายถอย